ครับ คลิปนี้เราจะมาชมมาศึกษานะครับ พระเมืองสยามเมืองไทยหนึ่งในวัดที่สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีเป็นผู้สร้างและก็นำไปเก็บไว้นะครับเฮาสิมาอ่ากับวัดหนึ่งก็สิเป็นวัดระฆังเนาะวัดบางขุนพรหมแล้วก็วัดเกศไชโยครับมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งพระวัดเกศไชโยนะพี่น้องครับ ชมให้จบนะครับอ่าสำหรับผู้อยากคู่ว่านวัดเกศไชโยนี่ของแท้ๆเป็นอย่างไรอ่าอันนี้เป็นวัดเกศไชโยที่นำไปลงกุนะครับ ที่วัดบางขุนพรหมนะครับ วัดใหม่อมรสบ่อมตรสนะพี่น้องครับ เป็นพิมพ์นิยมนะฮะเขาเรียกว่าพิมพ์เจ็ดสั้นนะครับพี่น้องครับอ่ามีความสวยสดงดงามนี่ผมได้มาโดนแล้วพี่น้องครับ ได้มานานละอ่ายังบ่ทันเอามาให้พี่น้องในเบื้องกัน เป็นพระที่เขาเรียกว่าไปเสียตังค์นะ บาทหนึ่งสมัยก่อนก่อนสองพันห้าร้อยอ่ะสองสี่กว่านะครับอ่าคือเพิ่นเบานะ อันนี้ผมได้มากครับ เจ้านายเก่าที่ไปเฮ็ดงานร้านข้าวต้มอ่าร้านข้าวต้มนะครับ ตอนนั้นผมยังอายุสิบกว่าปีนะเออไปเฮ็ดงานร้านข้าวต้มพี่น้องครับ หลายปีละอยู่กับผมมาโดนแล้วเพิ่นว่าอากงเพิ่นเนี่ยไปตอนนั้นอยู่กรุงเทพเออเพิ่นไปเสียเงินนะอ่าเขาให้แต่ว่าคนมาลักขโมยน่ะ มาลักตกเบ็ดเอาไปมาเพิ่นก็เลยว่าเอาอยากเฮ็ดก็อยากได้ก็อ่าให้ตกเบ็ดเอาอ่าเสียบาทหนึ่งสมัยก่อนเงินบาทหนึ่งนี่หลายอยู่เด้สองสี่กว่านะนะครับอันนี้เพิ่นบอกฟังนะแต่ผมผมบ่ฮู้นะเอออันนี้ก็เป็นตำนานการเว้าทุกอย่างพี่น้องป้องไปครับจะไปเสื้อมากมายหลายนะครับ เรื่องเกี่ยวกับรูปภาพนะครับ นี่อันนี้คือเป็นพระกรุนะฮะเป็นพระฝากกุนะครับเพิ่นว่ามันบินตรงนี้นะเลยให้ผมนี่มันอาจจะอักได้กุนะพี่น้องครับ แล้วก็จะมีการกระเทาะจักหน่อยนะนะฮะสวยงามมากครับแต่พอถึงว่าวัดเกศไชโยนี่ สมมติว่าสมมตินะครับอ่าราคานะครับที่ไม่ได้เข้ากูนะ สมมตินะหนึ่งล้านบาท แต่ว่าอันนี้สิแพงกว่าสองถึงสามเท่านะครับ เพราะว่าเป็นพระรงกุนะครับเขาเรียกว่าสองครองนะครับเอามาเบิ่งกันขยายนะครับ ขยายให้ดูนะครับ ให้พี่น้องสังเกตนะครับอาจสิขาวๆจักหน่อยหนึ่งนะขาวๆจักหน่อยหนึ่งเขาจะมาบอก ผมก็ไปเรียนรู้มานะครับนี่ฮะให้เบื้องตรงนี้พี่น้องครับ เบื้องตรงตรงสั้นเนี่ย มันจะมีเส้นเห็นไหมฮะมันจะมีเส้นเห็นไหมครับ นี่เป็นพระอันนี้ขนาดพระหลวงกูเนี่ยพี่น้องครับนี่แต่ยังมองเห็นความชัดเจนเห็นไหมครับเส้นเห็นไหมมันจะมีเส้นวิ่งตรงนี้ฮะเป็นเส้นที่เขาแกะพิมพ์นะพี่น้องครับ แล้วก็ตรงหมอนเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมจะเป็นเส้นเลยเห็นไหมครับ ตรงใต้ตรงใต้นี่ก็จะมีเส้น นะฮะแล้วก็จะมีไข่ปลาตรงนี้เม็ดหนึ่งนะฮะ อันนี้ขนาดเป็น พระลงกูนะ อันนี้ตามตำราเพื่อนนะพี่น้องครับ ให้ให้เราดูตามตำราด้วยนะครับ แต่ว่ากับมาสมัยนี้กับกูรูหลายอาจารย์หลายนะพี่น้องเนาะอืมว่ามาแนวทางกับบ่คือกัน นะครับเห็นไหมฮะจะมีเส้นเส้น นะฮะ นี่ฮะนี่ที่มีเส้นขอบกระจกพี่น้องครับไอ้เบิ้งนะครับนี่ นี่คือเส้นขอบกระจก ในนะพี่น้องครับเขาเรียกว่าเส้นเส้นอ่าซุ่มนะ นี่ฮะเส้นขอบกระจกเห็นไหมครับ ตรงนี้พี่น้องครับเห็นไหมเส้นขอบกระจกนะเห็นไหมครับ จะมีเส้นขอบกระจกข้างนะครับอันนี้ก็เส้นขอบกระจกพี่น้องครับนี่นี่ อันนี้เหมือนกระทงนะปลายธง เห็นไหมครับที่สูงกว่าครับ ให้สังเกตว่าข้างซ้ายน่ะ ข้างซ้ายมือจะหันมาข้างซ้ายมือที่ผมจับนี่คือซ้ายมือผมนี่ ที่สูงกว่าครับ ที่สูงกว่าด้านขวามือนะ นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นปีเหมือนกับปีกล้วยนะฮะ นี่หูบายสีนะครับเห็นไหมครับเป็นหูบายสี แต่ว่าตรงตรงด้านนี้จะห่างกว่านะแต่ด้านนี้จะจะชิดกว่า สังเกต ตรงพระพักเพื่อนหรือว่าหน้าหน้าตาของไอ้เนี่ยฮะเนี่ยตรงปิดลูกกลมๆจะเป็นกลมๆครับคล้ายๆกับหัวไปขีด นะฮะ แล้วก็ ให้ดูตรงนี้ครับ จะเหมือนกับรากฟัน เห็นไหมครับ คือแขวอีกละพี่น้องครับ ที่เขาถอนออกมานะ ให้สังเกตตรงนี้มันสีเว้าครับ เห็นไหมฮะมันจะเว้าออกมาเนี่ยนะครับตัวที่ตรงลงแล้วจะมีสีขึ้นนะครับ เนี่ย นะครับจะเป็นพระลงกูนี่สิ เบื้องตอนนี้สิทรงยากจักหน่อยหนึ่งเนี่ยดีจะกระเทาะจักหน่อยฮะเนื้อพระ ของวัดเกศไชโยนะครับที่เป็นเนื้ออ่าผงพุทธคุณนะครับ ที่นักไปทั้ง อ่าปูนขาวเยอะนะครับผงเปลือกหอยเยอะบางองค์นี่เปลือกหอยเยอะแล้วก็กลายเป็น แตกไล่ง่าก็มี แต่นี่ที่นักไปทั้งผงพุทธคุณครับอิทิเทปัทมังตีนสิงเหผงมหาราชผงจินดามณีผงช็อกที่เพิ่นเขียนอ่าลุงอ่าลุงคาถาที่ว่าเขียนเป็นคาถาชินบัญชร เอามาผสม เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมครับนี่ นี่ครับผมจะให้ดูนะนี่เห็นไหมฮะ จะมีเส้นข้างล่างเลยฮะ ตรงหมอนเนี่ยตรงสั้นนี่เห็นไหมพี่น้องครับนี่จะเป็นเส้นเลย ซองดีๆนี่เห็นไหมซองดีๆจะเห็นเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นริ้วเป็นริ้วนะครับ ต้องมีนะครับพี่น้องครับเพราะเป็นบล็อกเดียวกันนะ ตรงนี้ ฐานฐานแรกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนาะ นี่ครับจะชิดตรงนี้เลยอันนี้อันนี้เป็นคาบกรุนะครับพี่น้องครับ หาได้ยากนะพี่น้องนะ หายหน่อยครับแล้วก็ให้สังเกตตรงนี้พี่น้องครับนี่มาเห็นไหมครับจะเห็นริ้วเลย สองแต่แง่งนี่จะเห็นเส้นเลยพี่น้องครับเส้นใต้ฐานเลยฮะ ฐานจะมีเส้นริ้ว อ่าจะมีความสวยสดงดงามนะตรงนี้ฐานจะหักหน่อยนึงเนี่ยพี่น้องครับเพราะว่าอาจจะอยู่ใน อ่ากุเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ จะมีเส้นเลยนะฮะ อันนี้ขนาดลงกูด้วยพี่น้องครับ ตรงนี้นะฮะ ป๊าบมานี่ ตรงเนี้ยจะจดแล้วตวัดลงมาจะเห็นจะเห็นเส้นเห็นปะครับ เห็นไหมฮะ เออไม่ได้ไปใส่โทรศัพท์พี่น้องครับถ้าว่าถ้าใส่เป็นกล่องอย่างอื่นสิมองนี่ความคมชัดนะ เห็นไหมครับ ลงมาเนี่ย เหมือนกับติดตรงนี้แล้วก็เว้าลงมามีเส้นเว้าลงมานะ นะฮะเห็นปะครับ สวยงามมากจริงครับหนึ่งสองสาม อ่าให้ดูตรงนี้นะครับไอ้ซ่องเบื้องตรงฐานเพื่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อ่าทุกท่านนะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นเลี้ยวเป็นเส้นเป็น เห็นปะครับเป็นปลายเนี่ยก็คือว่าเพิ่นเป็นที่แกะบล็อกนะพี่น้องครับ อ่ามาเบิ้งตรงนี้พี่น้องครับ นี่ฮะขอบเนี้ยจะเป็นเส้น เห็นไหมครับ จะมองเห็นเลย เวลาเวลามันหน่อยพี่น้องครับเพิ่นให้เวลาหน่อย นะฮะให้ไปศึกษาพี่น้องครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสมัยเก่าเนี่ยจะเป็นหนังสือเก่าๆนี่สิมีอ่า เห็นไหมครับ ขอบเนี่ยจะมีขอบเส้นฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ เสี้ยนบางคนเขาก็บอกเขาดอกบางทีอ่า เป็นอย่างนั้นคือแบบละครก็มีเป็นนิยายก็มีพี่น้องครับแต่ว่าพระอันนี้ เพิ่นได้ไป เอ่อได้ไป เขาเรียกไง ตกเบ็ดเอานะฮะหนึ่งบาทนะครับทางวัดให้ตกเบ็ดเอาแต่ก่อนเขาไปลักตกเบ็ดนะ นะฮะด้านในก็จะมี ขอบนะครับ อ่า ขอบตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะเห็นเส้นไหมนี่เห็นไหมครับเนี่ยจะมีเส้นขอบนะครับ ก็จะมีเส้นขอบตรงนี้จะหักในกรุนะครับเป็นกรุ อันนี้เขาเรียกว่าเห็นเขาว่าหายาก นะครับหายากนะครับเสียงแมวห้องแมวน้อย เอออยู่บ้านเนี่ยเห็นไหมครับบางคนก็ว่าขอบม้นแต่ว่าพาลงกูดิสิอยู่เดี๋ยวน้ำพาแน่อย่างแน่พี่น้องครับ ดูด้านหลังนะครับเห็นไหมฮะความสวยงดงามจะเป็นเม็ดของอ่าผงพุทธคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะครับกับ อี พี นี้นะฮะเอาไปศึกษาต่อนะพี่น้องเด้อนะครับเป็นพระที่ผมต้องการอยากจะให้พี่น้องได้มาชมว่า นี่คือสมเด็จเกศไชโยที่ลงกูบางขุนพรหมนะพระแท้ๆมันเป็นจังไดเนื้อผงเป็นจังไดพี่น้องครับอ่า อ่ะให้ไปศึกษาเอาพี่น้องครับ อย่าเสียรูปภาพกับคนเบาหลายนะครับให้สังเกตตรงธงนี้ด้วยนะฮะมันจะสูงและต่ำ มันมี ถ้ามีเวลาเยอะนะแต่ว่าให้ฟัง เอาคลิปนี้ขอจบสำหรับพี่น้องครับทุกท่านมีแต่ความสุข อ่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ